สองเอาสวดสวดให้พี่น้องทุกคนนะครับวันนี้ถือว่าเป็นพี่น้องเป็น ผู้ที่ให้การสนับสนุนและกับเป็นกระจกให้กับระเบียบวาทศิลป์ที่ในการพัฒนาผลงานการแสดงด้วยดีตลอดมานะครับขอบพระคุณในหลายจากหัวใจศิลปินทุกผู้ทุกคนครับพี่น้องครับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ้าของสถานที่มองนีตลาดหมอชิดสองขอบคุณบริษัทกรุงเทพบันเทิงสื่อโฆษณาและผู้จัดคอนเสิร์ตทั่วประเทศเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าของพื้นที่ชุดปฏิบัติการที่ดูแลที่ดูแลความปลอดภัยทุกท่านทุกทุกนายนะครับจบจากนี้แล้วพี่น้องไปต่อกันที่อีสานลำซิงนะครับกับทางหัวหน้าน้อยเนาะนะครับอยู่ทางอยู่ทางไหนกับน้องแบม ลานเพิ่นที่ใส่ก่อบอกเพิ่นน้ำแนว อยู่ทางตะปูนเลือกแล้วก็มีโลกปูนเอานะครับพี่น้องอย่าลืมไปมวนไปซื้อน้ำกันนะครับแล้วก็ผู้ใดมาเนี่ยวันไหนที่เจ๊ก้อยมาบอเออเอาไรหมองไรบอลนะครับอย่าลืมไปเป็นแรงใจให้น้ำกันครับใกล้มองใดพี่น้องไปมองนั้นแต่ว่าศิลปินเฮานะครับไปพบพอกันที่นั่นอีกรอบหนึ่งหลังจากที่เตยล่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับหากการแสดงคำขึ้นมณีผิดพลาดประการใดตลอดจนคำบอกคำจากกิริยาท่าทางนักแสดงแสดงออกไปแล้วอาจจะบ่ถือต้องบ่ควรหรือว่าบ่ถืออกถึงใจพี่น้องเมื่อสิบนิ้วผมแม็กนารินพร้อมในนักแสดงทั้งเวทีกราบประทานอภัยพี่น้องไว้ณโอกาสนี้นำหากมีโอกาสหน้าหวังใจเป็นอย่างยิ่งคงสิได้นำการแสดงกลับมารับใส่พี่น้องในโอกาสต่อไปครับเต้ยล่าส่งทางพี่น้องยาวๆในช่วงนี้ได้ฟ้อนได้ย้อนกันแล้วกันครับ สองศิลปินนางเอกสาวมอบความสุขให้พี่ให้น้องในสำหรับช่วงนี้นางเอกสาวเสียงนำอ่อยคุณหน่อยวัชรินทร์พร้อมด้วยนางเอกสาวเสียงเสน่หาคุณแพ้วว่ากาลสินธุ์ฮักล่าที่ผาแต้มครับ ห้องซอยกันเด้อ
แสงตะเวนจ้าน้องเยี่ยมกันน้ำตาโลกเงา รับมือใหม่สุดเหงา หาเขาก็คือเก่าแล้วอายของเขามายืนเอกท่าทารูปบานแววน้องลอยเมื่อใจยันบ่เหลือแนวเหมือน